อันนี้ดันเก๊อ่ะเนี่ยแท้ได้หลายหมื่นนะ มีมาเท่านี้เหรอครับ มาจากปัตตานีนะครับโอ้โห อยากจะช่วยเช่าจริงๆเลยไม่รู้จะเช่าอะไรเลย ไม่แท้ นั่นลองถามเขาดูสององค์เราช่วยเช่า เจ็ดพันนะมีแต่สนิมกับ